ไทยกับอังกฤษพี่เลือกอะไรครับ
อ่ะอังกฤษอังกฤษแล้วกันค่ะ
อังกฤษค่ะ
ขึ้นต้นด้วย A ลงท้ายด้วย E ครับ
แอปเปิล
โอเคอ่ะพี่อ่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขึ้นต้นด้วย Q ลงท้ายด้วย N
Question อ่ะ
อุ้ย
อ่ะอันนี้คือเรียนอินเตอร์กันใช่ไหมโอเคอ่ะ
ค่ะ
F กับ K ครับข้ออื่น
ฟัง
แนวเพลง
ใช่แบบว่าฟัง
โอเคอ่ะ ขึ้นต้นด้วย N ลงท้ายด้วย A ครับ
NA ใช่ไหมคะก็โซเดียมได้ไหม
N A
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนั้นไม่ได้
ไปเรียนวิทยาศาสตร์ซะแล้ว
โนเกียได้ไหม
ได้
อุ้ย
สะกดยังไงโนเกีย
NOKIA
Nokia
ขึ้นต้นด้วย I ลงท้ายด้วย E
Ice
ถูก
เฮ้ย
ทำไมเก่งกันจังวะเนี่ยขึ้นต้นด้วย
เก่งมาก
S ลงท้ายด้วย K ครับ
ซิก
ซักเอาซิกก็ได้
ซิกไหน
ซิก
SICK
โอเคถูกให้อย่างเนาะ
ยังไม่
ถูกครับถูกขึ้น
ให้จริงปะเนี่ย
ให้จริงขึ้นต้นด้วย S ลงท้ายด้วย P
SP
Sleep
เฮ้ย
เฮ้ย
Sleep Sleep
ใช่
SLEEP
โอเคถูก
คนเก่งมาก
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
จะหมดแล้วนะเนี่ย
มีคำถามปะเนี่ย
ไปต่อ
อันนี้คือไม่ข้ามเลยนะขึ้นต้นด้วย B ลงท้ายด้วย E ครับ
B E
ก็ B ได้ไหม B
ถูกจะหมดแล้วนะตอนนี้ขึ้นต้นด้วย T ลงท้ายด้วย R
P R
เทีย
โห ขึ้นต้นด้วย M ลงท้ายด้วย N ครับ
Moon อะ
Vision Moon
ถูกมันง่ายไปเหรอเนี่ย
ตอนแรกบอกว่าเออพยายามจะคิด
คิดสับยาก
ให้มันเท่ๆ
ยากๆแต่ว่าเออบางทีเราต้อง work smart ไม่ใช่ work ขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ Player ไม่อาจห้ามรักทุกวันศุกร์2 ทุ่มค่ะ
ครั้งหน้าภาษาจีนได้ไหม
ๆโอ้โห
โอ้ไม่น่าจะได้สักอย่าง